ปากช่องละเออ อืม
ว่าฮักเจ้าหลายแต่มันเป็นไปบ่ได้ดอกบักเอิดอืมบักเอิดนะครับ
แบบ เอาแหวงไอ้
ชื่อไหนเขาบ่
เอาแหวงปากช่องเนี่ย
คิดฮอดครับ
ชื่อไหนไปก็
คิดฮอดผู้สาว
โอ้ยหาขวงนี่นะ
นอนสง่าเลยบอกอืม
อันนี้เด้คิดฮอดเมียบ่นี่
บ่
บ่บ่
เอา
มีแต่เมียกินฮอด
โอเคอืมไม่หลุดตับแต่งคนเดิมนี่ครับเมียโทรมาบาดเนี่ย
บักนุ้ย
โอ้
ฮัลโหล
อืม
สวัสดีค่ะโอ้
ฮัลโหลฮัลโหลยู
ฮายโย เฮ้า
ยู
อยู่หน้าครูนี่แหละทำไมเหรอ
อยู่อยู่ใส่ก็ได้ตัวใหญ่แล้ว
โอเค
โอ้
มื้อนี้กิจกรรมหยังก็เอิ้นเฮ็ดหยังก็มื้อนี้ตกหยังก็
อยู่บ้านพระครูหา
ตกปลาครับ
ตกปลาได้ปลาหยัง
มึงอย่างคันอยู่บ้านพระครูมึงก็
ได้ปลาซักเกอร์ครับ
ปลาสเกอร์
ออกพระครูหน้าบ้านพระครูนี่ก็เห็นแล้วนะ
<laughs> เฮ็ดหยังกินปลาสเกอร์หืม
บ่รู้ครับ
ตัดหางเผาบ่
เออเอา
เอาเก็บไว้ในตู้เย็นครับ
มึงย่างออกมาหลังบ้านพระครูด้วยมึงเห็นเลยเนี่ย
เอาเก็บไว้ตู้เย็นโอเค ครับ ผัดเผ็ดปลาสเกอร์บ่เอิ้นว่าอืมครับกับคุณพี่โอนะครับนี่สายนักล่าน้ำกันนะครับเพิ่นเราเขานั่งจื้อคือเพิ่นเราของแท้
บอนี่อยู่ข้างบ้านพระครูเนี่ย
ไผโทรมาไผโทรมาไผโทรมา
บอกบอกพี่หนุ่ยเดินมาหลัง
หมู่บ่
จานหนุ่ย
หลังห้องดนตรีนะ
จันหนุ่ยโอ้คันเมียโทรมาวางเนี่ยก็
ไม่ออกว่าบ่ต้องละนั่น
บ่ต้องโทรมาเลยบ่โทรนำแล้วเขาว่า
แม่น
พูดแต่ครูมื้อนั้นผู้ผู้สาวผมไปสามมื้อนี่แหละได้
บ่
ได้สองพันเลยเขาได้ทิปทิปทิปเขาบ่ทิปเขาบ่รวมแม้เขาให้เลยแม้ถ้าเขาได้ถ้าได้ทิป
ไปเต้นเนี่ยบ่ โอ้ เออมันทิปมันทิปส่วนตัวดิ
แม่น
เออเต้นต่างหากทิปส่วนตัวต่างหากอันกิจกรรมมันเขาไปเฮ็ดหยังเกาะนี่นั่งเฮ็ดหยังเกาะ
อืม ตกปลา
ตกปลาเมียบอกว่าอยากตกน้ำไหม
ไม่
บ่ <laughs> แล้วแต่
เมียบอกว่าแล้วแต่มัน
ได้ตกน้ำไหม
เพราะเพราะพาเมียไปเที่ยวมาแล้ว
อืม
กลัวกลัวไหมเมียน่ะ
อืม
ไม่กลัวเมียกลัวเราไหม
ฮะ
เมียกลัวเราไหม
อืม
<laughs> ผมไม่กลัวเมียนะแต่เมียมันก็
ไม่กลัวกัน
ไม่กลัวผมเหมือนกัน <laughs> ตับแต่งคนเดียวแบบโอ้คิดฮอดกันไรครับนี่ตับแต่งไปเที่ยวทะเลไอ้ไส้ไงไปเที่ยวภูเรือ
แต่ทีนี้
เลย
อุ้ยลืมไอ้ของขวัญอยู่
เฮ้ยผมเอาของมาฝากคนอยู่
มีมีของของขวัญคู่ซ่าของคู่อามของคู่อันแคทอยู่
เอาเอามาแลกกันนะเอามาแลกกันนะ
พี่บาสบ่รับไปนำนะ
เอามาแลกกัน
อืม
ฮะ
พี่บาสบ่รับไปนำนะ
นี่ครับบรรยากาศการตกปลานะครับผม
ฟ้าตก
พี่บาสบ่รับไปนำนะน้องนะนั่งนอนอยู่บ้านนะ
รับขวยอย่างนี้
<laughs> อยากไปน้ำก่อมึงบอกจ้าโพดมึงบอกคู่นี่ไปน้ำคู่นี่น้องมึงเอ้ย
โอ้ครูไปกับผู้สาวเมีย
ผู้สาวใส่กูไปผู้เดียวฮะมึง
เอาครูโทรมาหาผมเมื่อเมื่อคืนเนี่ย
เอาอันนั้นนั่นคนโต๊ะข้างๆว่ามึงเกิดแต่คู่ผู้ชาย
แม่นหวะ เอาคืนนั่งกินข้าวนำกันครู
เออเอิญเขามา
อ๋อ
เอิญเขามากินดิ
ผมเป็นนักสืบด้วย
อ๋อ
เออเขาโต๊ะข้างๆเขาผู้งามเขาเลยเอิญเขามาซื้อ
เอาแต่ผมเห็นหน้าเบิดได้เดียวครูหน้าครูครูโทรมาแล้วครูเปิดกล้องหันหน้าให้เขาเบิ่ง
เตี้ย ตีเออมึงอย่าว่าดังมันอายคนหามึง
อ๋อขอโทษครับ
<laughs> ลูกศิษย์ผู้ทรยศ
เอิดเอิดเอิดมึงอันไปหาล่อเอาอันบักซีดามาแก้มหน่อยไป
หมดแล้ว
เอา
บ่เบิด
มีอยู่มึงไปจีปลาหมึกเข้าไป
อันนี้อยู่ใต้กกกล้วยนะโอ้ย
มึงไปจีปลาหมึกมาปลาหมึกกูซื้อมาอยู่ทั้งโต๊ะนั่นมึงเอามา
อืม
ไป
อยู่ใต้กกกล้วยนะ
มึงเปิดเตาแก๊สแล้วมึงจีมาเลย
อ่า
อืม
เอาอย่างเดียวนะ เอาแต่บักซีดาบ่
เอาปลาหมึกเอาปลาหมึก
เด็กน้อย
เอาปลาหมึกมาดับกินปากมึงเหลือแต่กินปลาหมึกป่ะนี่
เด็กน้อยเด็กน้อยโอ้เนตันโอ้ย
เอามาแล้วบ่โอ้ยทันเกมมาเป็นยาควาง
มาอยู่บ่ครับ บออันเพิ่นปลูกบักซีดาอยู่นี่
อันเราบ่สู้กันไปเที่ยวทะเลให้ฟังแหน่เป็นไงเที่ยวทะเลน่ะ
บ่คือดอก
บ่คือ
อืม
บ่คือหยัง
ไปซีดเบสกับประมาณ
อืมบ่คือหลังบ้านพระครูบ่
บ่คือหลังบาร์โคมานกว่า
<laughs>
อืม
เอาเอาหำจุ่มน้ำก็ได้แล้วปลาเนี่ย
อืม
อืมอืม
ไปไปพูดหยัง
อืม
เบิ่งอันสี่โมงแลงจนฮอดสามทุ่ม
เออ
บ่ได้จักตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อซื้อกุ้งจักบาทก่อน
ซื้อกุ้งสามร้อยกว่าบาท
ไปไปเฮ็ดหยัง
ไปเป็นเหยื่อปลา
ได้ได้หยัง
ในมาปิ้งกินแล้ว
ได้ได้กี้กุ้ง <laughs>
<laughs> มีกุ้งกิน
โอ้ยไปหม่องมันอึดปลาเลยพลอย
เออบ่มันกินอยู่เขาเจ้ามันกินอยู่เขาเจ้าว่ากินปลาหมึกมัน
เออ เออ
กินปลาหมึกก็ซื้อปลาหมึกมาอยู่
เออกินบ่บัดนี้
หืม
กินบ่
มีแต่คนละกิน
เฮานี่ไหม <laughs> นี่เฮากินบ่
<laughs>
กิน
กินบ่บ่บ่คือบ่ผ่านบ่ผ่าน
เออ ม่วนบ่ไปเที่ยวทะเลเว้าสู่ฟังแหน่
ม่วน
เด้
ม่วนม่วน
เอาเถอะนะเฮาไปเที่ยวภูเรือป่ะสิพาไปป่ะ
ลูกสาวได้ม่วน
เด้เฮาเด้
ฮะ
เฮาก็ม่วน
เฮาก็ม่วน
ม่วนจนหัก
อืม
อืม
บ่บ่ฮากดอกว่า
เด้ผมนี่คิดถึงคุณมากเลยนะผมไปเที่ยวภูเรือเนี่ยผมน่าไปด้วยกันนะ
ถ้า ถ้าลูก ถ้าลูกสนุก พ่อก็สนุก
อืมแล้วพ่อสนุกไหม
พ่อก็สนุกเหมือนกัน
โอเคอันเอาขี้กากไปตักน้ำทะเลเลยบ่
บ่หลุดออกหมดแล้ว
รู้แต่ <laughs> แกะออกเลยเป็นแผ่น
บ่ไอ้ไปแช่น้ำทะเลมันหลุดออกหมดเลย
เออ <laughs>
กี่กงกี่กากนี่ออกหมดเลย
เออ ขี้เกียจก็หาย
แมน
อืมบ่หายแต่ขี้คร้าน
ฮะ
บ่หายแต่ขี้คร้าน
แมน
ขี้คร้านนี่คือเก่า
กี่การคือเอา
<laughs>
<laughs> พี่ระบุบุขี่คัน
เออวีวีรบุรุษบาป
อยากกินจังหา
อืมอยากขาจัง
อืมอยากขาจังไปหาเขา
อืมขาหยัง
ขาของ
<laughs> โอ้จงหาค่าของ x <laughs> โอ้นักเรียนคณิตศาสตร์นี่นะ <laughs> บางทีเลยโอ้คิดอะไรครับน้องไส้น้องไปเที่ยวทะเลอ้ายไปเที่ยวภู
อย่าคิดทั้งหลาย
อืมแต่ว่าก็กลับมาพอกันที่เก่า
ผู้ขาอ่อน
อืมภูก็อ่อน
แต่ทะเลทะเลบ่ขาอ่อนเนี่ย
ขาลอย
ขาลอย
ขาลอย <laughs> เสมอกันเนาะ
เสมอกัน
เออเสมอกันหนึ่งแต้มได้เท่าเนี่ยเออ
very good
very good
อืม
โอ้ยตับแต่งคนเดิมครับนี่คิดฮอดหลายนี่น้องไส้สุดที่เลิฟ
เอาเอาอันนั้นมาแลกกันเด้อ
ฮะเอาเด้
เอาเอาของฝากมาแลกกันเด้อ
เออว่าบอกเอ้ยบ่
บอกเจ้าตัว
โอ้ตีออกมาเดี๋ยวนี้ทั้งโต๊ะไม่ได้ของฝากกันเลย
โอ้โธ
นี่บอกบ่เอิร์ดไปกี้มาแล้วนี่กี้ปลาหมึกนี่
่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอไปเที่ยวภาคเหนือ
นี่
เอาปลาหมึก
<laughs>
ไปเที่ยวภาคเหนือเอาปลาหมึกมาอันนั้นบ่
เออ เอาดังไฟไปหาดังไฟ
หืม
ดังไฟ
ไปเอาฟืนมาดังไฟกีปลาหมึกเลย ไปบ่เอิดบ่เอิดสิกีปลาหมึกสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
หืม
บ่ได้ไปเที่ยวเลย
ครูไม่บอกแต่แรกนะ
กูก็บอกว่ามึงกีเตาแก๊สมึงกีมาหามึง
ไปเที่ยวไปเที่ยวภาคเหนือเอาปลาหมึกมาให้
โอจีตะแกนบอกโอเคเอา
เออเอาไปไป
เดี๋ยว
สาลายครู
เอาดังไฟอยู่นี่นะกีนี่เรากีอืม
เออแม่นดังไฟมึงไปหาฟืนมาดังไฟ
ไปเที่ยวภาคเหนือคือได้ปลาหมึกมาวะ
เออ ผู้เดียวไทยเลได้หยังมาได้เค้ก
ได้เค้กมา
ครูแกะสาลายมาเลย
แกะทำไม
ให้น้องนี้ตั้ง
จังว่าหยังเออเห็นเออเออนั่น
เนตันมาไหมครับ เนตันกินสาลายไหม
อืมครับทีมงาน ฮักเสมือนคือมันคือเก่า คันมันนั่นบ่เนาเราก็สิฮักกันคือเกิดคือเหมือนเดิมเลยพี่น้อง นี่ very good เอาขออนุญาตอั่นตัดเข้าโฆษณาครับคอแห้งแล้วอืม
ไม่ได้กด
บรรยากาศล่อล่อปลากินเบ็ด บ่
อืม
ล่อปลาตอดเบ็ด
โดนปัดตัด
อืมคันมันบ่ตอดเด้ มุดมุดคาบเลยบ่
ขี้ก็ไม่แตก
ขี้มันแตก
อืม
เด้ออันนี้เนี่ย
ฮะ
ผมไปเที่ยวเมืองเลยแต่ผมได้สไลด์มาฝากคุณนะคุณไปเที่ยวไอ้ทะเลคุณได้อะไรมาฝากนะ
ได้ปลาหมึกตัว
เค้กวันสวน
เนี่ย
มันคือตรงข้ามกันเลยวะ เดี๋ยวไอ้กับน้อง ตับนี่ระดับได้แล้ว
อืม
ตับที่แต่งไว้ระดับได้แล้ว
ไวเวเนียม
อืมไม่ใช่น้ำยิงบ่เข้า
แมน
เดาบ่ออก ของแท้ครับน้องชายผมอืม
เออ
โอ้ยเห็นยายน้ำเห็นคลิปนี้แล้ว
เออ ครับ
อืมเนาะ
ครับ
มันเวลามันพี่น้องเขาจะตัดคลิปไปก่อนเพราะว่าเจ็ดนาทีดอก
ตาอะไร ตาอะไรกรอบ
Facebook สิบ่ให้ลงเดี๋ยวไปต่อ
เนตัน
อี พี สองครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม
ไปไหนลูก